สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ย่าก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะทุกคน เหตุเพราะว่าวันนี้วิ่งไปส่งนมเนาะ บรรทุกนมเยอะมากค่ะทุกคน ขวดยี่สิบห้าบาทเนี่ย สองร้อยยี่สิบแปดขวดนะคะ ขายหมด ขวดยี่สิบบาท ร้อยสิบหก ร้อยสิบแปดขวด เหลือมายี่สิบสองขวด ขวดเล็กเจ็ดสิบกว่าขวดก็หมดนะคะ จิ๋วขวดแปดบาทนะคะ แล้วก็ เอ่อ ขวดสิบบาทอีกสองร้อยกว่าขวด เหลืออยู่ประมาณสามสิบขวด ไม่ใช่ประมาณละค่ะ สามสิบขวดเนาะ ถังมันก็เลยไม่ได้หนักมาก แต่พอวิ่งกลับบ้านกะจะกลับมา เอ่อ ตีโค้งกลับไปส่งลูกค้าประจำอีก อีกสักชุดหนึ่งเนาะ ขวดเล็กขวดจิ๋ว ชุดหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย ก็ผลปรากฏว่าพ่วงขาดค่ะ พ่วงขาดขณะที่ย่าออกจากไฟแดงมานะคะ จากสีขวามาวิ่งมาได้สักพักหนึ่ง ย่าก็เห็นว่ามันทางสะดวกเนาะ ย่าก็ตีขวาเลยค่ะทุกคน ตีขวาเพื่อที่จะเข้ายูเทิร์นเนาะ กลับ ผลปรากฏว่ารู้สึกได้ว่าพ่วงมันขาด เออ ย่าก็มองว่าพ่วงไหน พ่วงข้างหรือว่าพ่วง มองไปข้างหน้าก็ยังโอเค ข้างหลังก็ยังโอเค ก็แสดงว่าพ่วงข้างล่าง เออ เขาช่างเขาจะจับไว้สามจุดนะคะทุกคน ความโชคดีนะคะ โชคดีของย่า โชคดีมากๆเลยนะคะ ในความโชคร้ายมันก็มีความโชคดีเนาะ รถที่ตามหลังย่ามาเป็นรถสิบแปดล้อ รถสิบล้อทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน แต่แบบย่าพอย่าชะลอเนาะ เอ่อ เขาก็วิ่งเลยกัน แล้วช่วงจังหวะ พอไม่มีรถย่าก็ตีเข้าซ้าย จากขวาสุดมาซ้ายสุดนะคะทุกคน ก็มามอง โอ้ พ่วงขาดจะทำไงเนาะ ก็โทรหาเจ้าของศูนย์ให้เขามา มาเอาของที่ที่มันเหลือไป ย่าก็กะว่าจะประคองรถให้กลับยันถึงบ้านให้ได้ ก็ ผลผลปรากฏว่ามันมันไม่ได้จริงๆเนาะแต่ก็โชคดีค่ะ วิ่งมาสัก ไม่ถึงกิโลนะคะ ก็มาเจอร้าน เขาเป็นร้าน ร้านกลึงนะคะ แต่เขาก็ มีจิตเมตตาอนุเคราะห์เราเนาะ เขาก็ทำให้ เขาทำให้เสร็จแล้วย่าก็ถามเขาว่าเขาเขาคิดเท่าไหร่ เอ่อคนที่ทำให้อ่ะเป็นลูกน้อง ทีนี้เจ้าของอ่ะเขาเพิ่งไปไปงานนอกมา เขาเพิ่งกลับมา เขาก็ถามว่า เป็นยังไงทำไมมาถึงตรงเขาได้อะไรอย่างเงี้ย ย่าก็เลยบอกว่ามันขาดตรงเซเว่นนี่เอง เขาก็เลยบอกว่า เอามาร้อยเดียวพอ เอาให้เขาไปซื้อน้ำกินกัน ก็ว่างั้น ย่าให้สองร้อยเขาไม่เอาเนาะ ย่าก็เลยให้นมขวดสิบบาทเขาไปอีกโหลนึงค่ะทุกคน ย่าก็จะเป็นอย่างนี้บ่อยครั้งเลยนะคะ เออ ในความโชคร้ายก็จะมีเป็นความโชคดีที่จะเจอ เจอ คนช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่พ่วงย่าขาดเนาะ แต่ก็ โชคดีอ่ะ คราวก่อนก็ พ่วงขาด แต่ก็ไปเจอช่างเขากำลังทำงานอยู่ข้างถนนพอดีเลย เขาก็ออกให้มานะคะ ครั้งนี้ก็เหมือนกัน ย่าก็เลยให้เขาไปสองร้อยนะคะ ก็ คิดว่าสองร้อยนั่นแหละเนาะ เพราะว่าให้เงินสดไปร้อยหนึ่งแล้วก็ให้ นมไปโหลหนึ่งค่ะ ย่าก็มานึกเนาะ เหตุที่รอดจาก จากปากเกี่ยวปากกาไปได้เนี่ยก็คงจะเป็นเพราะว่า เราได้ช่วยนกตัวนั้นไว้เนาะ เมื่อวานได้ช่วยนกตัวนั้นไว้ แล้วย่าก็คิดว่าเขาก็คงมีชีวิตรอดนะคะ พอมาวันนี้ตัวเองก็ รอดเหมือนกันนะคะ ไม่ไม่ถูก สิบแปดล้อเหยียบไปซะก่อนนะคะ ไปดูกันนะคะว่าเหตุการณ์นั้นมันเป็นยังไงนะคะ ว่า ตอนนั้นนะ ย่าก็ <laughs> พูดผิดพูดถูกไปเรื่อยเลยค่ะทุกคน ไปค่ะไปดูกันนะคะ
พ่วงขาดอยู่ข้างถนนนะคะพี่น้อง สามโมงกว่าแล้วค่ะ ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย เย็นนี้ย่าคงไม่ได้ไลฟ์สดนะคะทุกคน คงไม่มีโอกาสไลฟ์แน่ วันนี้ของงดไลฟ์หนึ่งวันนะคะ พ่วงขาดค่ะ บรรทุกเข้ามากเกินไป เอาสักขาดไปเลย
ตามไปแล้ว